สวัสดีตอนเช้าครับท่านผู้ชม วันนี้นะฮะอยู่ท่ามกลางอากาศหนาวเหน็บเลยนะฮะแล้วก็หมอกฟุ้งเลยนะครับที่ภูทับเบิกนะครับวันนี้เรามานอกสถานที่กันนิดนึง สำหรับวันนี้นะฮะผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะฮะ เกี่ยวกับการดูโชคลาภบนลายมือของตัวเองนะครับเพราะช่วงนี้ เพื่อนๆนะฮะจะมีโชคลาภหรือเปล่านะครับ ก่อนที่ทุกคนนะฮะจะเข้าไปชมเนื้อหาในคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกด Subscribe ติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะจุดสังเกตอันที่หนึ่งเลยให้เพื่อนๆลองแบมือขึ้นมานะครับ แล้วให้สังเกตที่บริเวณใต้นิ้วนางนะครับใต้โคนนิ้วนางเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าตรงบริเวณเนินอาทิตย์นะครับถ้าในช่วงนั้นนะครับใครที่บริเวณเนินอาทิตย์เนี่ยใต้โคนนิ้วนางนะฮะ มีจุดสมผุดแดงขึ้นนะจุดสมผุดแดงนี่ก็คือเรียกจุดเล็กๆเป็นจุดแดงๆเล็กๆเหมือนเพื่อนๆมีเข็มจิ้มนะครับแล้วมันเป็นจุดแดงๆเล็กๆนะฮะ จะจุดเข้มก็ดีจะจุดอ่อนก็ดีนะฮะ ถ้ามันขึ้นบริเวณใต้เนินอาทิตย์เมื่อไหร่เนี่ยแสดงว่าช่วงนั้นเนี่ยเพื่อนๆ จะมีโชคลาภเข้ามาแล้วนะครับไม่ว่าใครจะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองต่างๆเนี่ยช่วงนี้ ลงทุนได้เลยนะครับประสบความสำเร็จแน่นอนหรือใครที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในช่วงนี้นะครับรับรองว่า คุณมีโชคมีลาภแน่นอนนะครับถ้า มีจุดแดงๆนะครับขึ้นอยู่บริเวณ ใต้โคนนิ้วนางนะครับเพราะว่าเนินอาทิตย์นะครับเป็นเนินแห่ง ความมีชื่อเสียงนะครับเรื่องของการเงินการทองนะครับถ้าเกิดมันมีจุดสมผุดสีแดงขึ้นนะฮะตรงนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าคุณ นะฮะน่าจะมีโชคมีลาภเข้ามาแล้วล่ะ ส่วนจะโชคใหญ่โชคเล็กตรงนี้เราก็ต้องมาดูรายละเอียดกันอีกทีนึง แต่ในทางตรงข้ามนะฮะถ้ามันมีจุดดำนะฮะหรือขี้แมงวันจุดดำหรือไฝเนี่ยขึ้นบริเวณ ใต้เนินอาทิตย์นะตรงนี้ต้องระมัดระวังเลยนะครับมันจะสลับกันเลย คุณต้องระวังเรื่องของการเสื่อมเสียชื่อเสียง นะครับไม่ว่าจะทำด้วยตัวเองนะฮะหรือคนอื่น จะทำให้คุณเสียชื่อนะครับ การดูโชคลาภแบบที่2กันแล้วนะฮะอันนี้เรา จริงๆเรื่องของการดูโชคลาภมันดูได้หลายอย่างครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นหน้าตาโหงวเฮ้งในขณะนั้นนะครับผิวพรรณนะฮะแต่เรื่องของลายมือเนี่ยมันจะบอกได้ชัดเจนที่สุดเลย นะครับเพราะว่าบางทีเรื่องของลัคนาราศีเกิดเองเนี่ยบางทีคนมันซ้ำกันเยอะ แต่ลายมือมันเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของแต่ละคน จุดที่2นะครับให้เพื่อนๆลองแบมือขึ้นมานะครับดูตามภาพประกอบที่ผมได้โชว์ขึ้นมาเนี่ยนะฮะตรงนี้เราเรียกกันว่าเส้นลาภนะครับ เส้นลาภเนี่ยก็คือเส้นที่มัน แอบแนบชิดนะฮะกับเส้นชีวิตเลย นะครับหรือเส้นอายุนี่แหละนะครับเป็นเหมือนเส้นอายุเส้นชีวิตเส้นที่2เลยซึ่งมันแนบกันนะครับแต่ว่ามันจะอยู่บริเวณด้านนอกของเส้นชีวิตนะครับนี่เพื่อนๆดูตรงนี้เขาเรียกว่าด้านในนะฮะตรงนี้เขาเรียกว่าด้านนอกนะครับเส้นลาภเนี่ยมันจะอยู่ด้านนอกซึ่งมันจะแอบแนบชิดกับเส้นชีวิต นะครับส่วนลาภมันจะมากจะน้อยเนี่ยมันต้องดูเรื่องของ วาสนาในขณะนั้นควบคู่กันไปด้วย เส้นวาสนาของเพื่อนๆเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นในช่วงนั้นนะเพื่อนๆอาจจะเป็นช่วงพีคของวาสนาเพื่อนๆเลย เส้นลาภที่เกิดนะครับมันก็จะใหญ่ตามเส้นวาสนาด้วยนะครับคำว่าใหญ่นี่หมายความว่า ยกตัวอย่างเช่น บางคนนะฮะ ลาภเส้นวาสนาเขาในช่วงนี้ นะฮะเป็นเศรษฐีเลยเข้าขั้นมีเงินล้านมีเงิน10 ล้านเลย เวลาเส้นลาภมันขึ้นนะครับกำไรของเขาในการทำธุรกิจเนี่ยมันก็จะต้องเพิ่มขึ้น เหมือนเส้นวาสนาตอนช่วงนั้น บางคนนะเส้นวาสนาอาจจะขึ้นนะครับเส้นลาภขึ้น แต่มันเป็นวาสนาเล็กๆนะฮะ อาจจะมี ถูกหวยเลยเบอร์นะฮะ100 1,000นะครับหรือ 2,000 3,000เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเส้นวาสนาของเพื่อนๆในช่วงนั้นแต่ละคนด้วยนะครับมันไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน จุดสังเกตนะครับในดูในเรื่องของเส้นลาภเนี่ย เพื่อนๆอยากจะรู้ว่ามันเกิดในช่วงไหนของชีวิตนะฮะก็ให้เพื่อนๆเนี่ย วัดจากเส้นชีวิต นะครับ นี้ที่ผมเคยสอนไปแล้วอ่ะจะทบทวนให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับเส้นชีวิตนะครับเราก็ไล่มาตั้งแต่ บริเวณ นี่นะฮะ ปลายนิ้วขึ้นมาเลย นะครับตรงกลางมือขึ้นมาแล้วก็ลากมานะครับ ว่าเส้นชีวิตเนี่ยอยู่ในช่วงไหนแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยสังเกตที่เส้นลาภนะครับว่ามันเกิดช่วงใดของอายุของเพื่อนๆนะครับ บางคนเนี่ยมันอาจจะเกิด นะเส้น ลาภเนี่ย มาอายุยังน้อย นะครับลากยาวมาจนถึงสูงวัยเลยอันนี้ก็เรียกว่าเป็นลาภยาวๆเลยนะครับหรือทำธุรกิจเนี่ยได้กำไรต่อเนื่องมาเลยนะครับแต่บางคนเนี่ยมันจะมีเส้นลาภอยู่เป็นบางช่วงอายุ บางคนเกิดตั้งแต่25 ปีขึ้นไปนะครับอาจจะมาสุดที่อายุ40 ปีอันนี้ก็เรียกว่าลาภสั้นๆเส้นลาภของใครนะฮะที่ยาวมาเลยนะครับตรงนี้บอกได้เลยเพื่อนๆเพื่อนๆเนี่ยจะร่ำรวยนะครับทำอะไรก็ประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภมีเงินใช้ไม่ขาดมือเนี่ย ยาวมาเลยอย่างที่ผมได้นำเรียนไปนะครับคนไหนนะฮะที่บอกว่าผมก็มีเส้นลาภเหมือนกันนะครับแต่มันไปขึ้นอยู่บริเวณด้านในของเส้นอายุหรือเส้นชีวิต ตรงนี้มันหมายความว่ายังไงนะครับตรงนี้มันก็เป็นผลดีเหมือนกันนะครับสำหรับเส้นลาภที่เกิดด้านในแต่มันจะไม่ใช่เรื่องของเกี่ยวกับลาภลอยสักเท่าไหร่ มันจะเป็นลาภที่ได้จากงานประจำนะฮะหรืองานที่เพื่อนๆทำอยู่ประจำเช่นเพื่อนๆทำงานอยู่ออฟฟิศนะฮะเพื่อนๆก็อาจจะประสบความสำเร็จนะครับในปีนั้นอาจจะได้โบนัสพิเศษ มากกว่าคนอื่นนะครับสำหรับคนที่มันอยู่เส้นลาภอยู่ด้านในเส้นลาภของใครนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตนะมันอยู่ค่อนไปบริเวณเนินหลักฐาน ตรงนี้นะฮะความหมายก็คือเพื่อนๆเนี่ยอาจจะมีความมั่นคง ในช่วงวัยเกษียณนั่นเองนะฮะพูดง่ายๆคือเพื่อนๆจะมีหลักฐานที่มั่นคงหรือถ้าเกิดตีอีกความหนึ่งก็คือเรื่องของเพื่อนๆอาจจะมีเรื่องของ การทำธุรกิจที่ดินอสังหาริมทรัพย์ อะไรที่มันแลรู้สึกแบบมั่นคงนะฮะมีหลักมีฐานเนี่ยตรงนี้ถ้าเส้นลาภของเพื่อนๆมันขึ้นมาแล้วมันคล้อยมาทางบริเวณเนินหลักฐานสำหรับคลิปนี้นะฮะที่ผมได้แนะนำเพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่องของการดูโชคลาภบนมือของตัวเองนะครับว่าช่วงไหนเพื่อนๆควรลงทุนช่วงไหนเพื่อนๆควรเสี่ยงดวงหรือเพื่อนๆช่วงไหนเนี่ยทำธุรกิจการเงินต่างๆนะครับก็ดูไม่ยากนะครับให้เพื่อนๆลองไปสังเกตดูที่มือของเพื่อนๆกันใครช่วงไหนนะฮะกำลังลุ้นเรื่องเงินเรื่องทองนะครับเล่นหุ้นนะฮะถ้าเกิดเส้นลาภขึ้นเนี่ยเพื่อนๆจัดเต็มได้เลยนะฮะยังไงนะฮะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ไปแล้วครับผม